สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu เออ วันนี้ นรกมากเลยนะ อ่า ฝนตกนะครับ ฝนตกไม่พอ แดดออกด้วย ผมจำเป็นต้องใส่เสื้อกันฝน <laughs> แล้วยังไงรู้ไหม พอฝนไม่ตกแล้วแดดมันออกเนี่ย ไอเสื้อกันฝนเนี่ยตัวเก็บ ตัวเก็บเหงื่อชั้นดีเลย เหงื่อผมชุ่มไปหมดเลยนะครับ อีกทั้ง เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันไม่มีการระบายเหงื่อออกไปไงมันก็ขัง <laughs> ขังอยู่ในตัวผมนี่แหละ ร้อนนะครับร้อนมาก เอ้ย แต่วันนี้ดีอย่างหนึ่ง ดีตรงไหนรู้ไหม ผมมาส่งภรรยาอย่างปลอดภัยนะครับ ฝ่าพายุฝนฝ่าความเหน็บหนาว ฝ่าความร้อนมารอดมาได้ อีกประการหนึ่งคือผมได้เจอพี่หลามนะครับจิโกไอทีช่อง Take Off Site นะครับหรือว่าล้ำหน้าโชว์นั่นเอง ผมจำรถพี่เขาได้นะ จำได้ขึ้นใจเลยแหละ <laughs> แต่ทะเบียน หกสองสี่ห้ามั้งผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่คิดว่าใช่นะครับเดี๋ยวค่อยไปย้อนดู ไม่เป็นไร อันนี้เทสลานะ เออ พอเราขับรถไปแล้วลมโกรกนี่สุดยอดมากเลย เป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมมาก ผมรู้สึกสบายไปทั้งตัวนะ <laughs> อยากจะนอนตรงนี้ให้ได้ เออ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ รถเราท่อดัง ขับแถวนี้เบาๆเข้าไว้ ไม่ได้แค่ไป รอรอรอ อ่านั่นไงไฟเขียวแล้ว ทุกครั้งที่ผมผ่านวังสุโขทัย ผมจะตะโกนในหมวก หรือพูดก็ได้นะ <laughs> ว่าทรงพระเจริญนะครับ ถวายพระพรพระองค์ท่าน ทุกพระองค์เลย คนข้ามต้องให้นะครับ สิทธิ์ของคนข้ามถนน เป็นของคนข้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเหยียบทางม้าลาย ข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นนั้น แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องประเมินด้วยว่าเฮ้ยเราให้ได้ไหม ให้ไปแล้วจะอันตรายหรือเปล่า ไอ้ตรงแบบเนี้ยโล่งๆอย่างเงี้ยระวังไว้ด้วยเผื่อมีคนข้ามเผื่อมีรถ เลี้ยวเข้ามานะ มันอาจจะเป็นมอไซค์สักคันหนึ่งพรวดออกมาก็ได้อย่าไปไว้ใจนะครับเห็นโล่งๆของเราอย่างเงี้ย แล้วอีกฝั่งหนึ่งซ้ายขวาอย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้ขวา เออมันติดไว้อย่าไปไว้ใจนะ อาจจะมีไอ้บ้าที่ไหนก็ได้โผล่ออกมา เออ <laughs> เรื่องเล่าบนหลังรถ วันที่แปด ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ ผมจะเดินทางไปที่วัดโสธร นะครับที่ฉะเชิงเทราอ่าเลี้ยวไหมพี่ชาย เลี้ยวเปล่าฉันให้เนี่ย อ๋อหลบเฉยๆนะเยี่ยม ผมจะเดินทางไปกับโมโม่ อ่า น้องชายสุดที่รักของผม ท่านโมนั่นเองนะโมโมเนมเกมเมอร์รู้จักกันใน YouTube นะครับเล่นเกมไปเล่นเกมมาส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบ รถจักรยานยนต์เหมือนกันเลย นะครับ คุยกันได้ ณตอนนี้เขาไปถอย ZX-6R มาแล้ว แม่นะผมนี่อดตื่นเต้นไม่ได้ และอีกท่านคือพี่หนุ่มนะพี่หนุ่ม เขาถอย เอ็น แม็ก นะครับ ถอยนานแล้วแหละ แต่เราจะ เดินทางไปด้วยกัน และเห็นว่ามีน้องไทยน้องชายอีกท่านหนึ่งมั้ง น้องชายของโมโม่เขา อาร์ สิบห้า นะเขาจะมาด้วย รอไฟแดง อย่าไปแทรกเขา ไม่คุ้ม เออง่วงจริงๆเลย โอ้ผู้บ่าวผู้สาวอยู่บนรถ บีบไหล่กันเลย ให้กำลังใจอะไรกันสักอย่างแน่ๆเลย อ่านะ เห็นไหม ที่นั่งหลังสุด ฝั่งซ้ายนะครับ หนึ่งสองนับจากซ้ายไปขวา โอ้นะ เป็นภาพที่ดีมากนะดีมาก รู้สึกปิตินะครับ ขอไปนะพี่ชายขอบคุณครับ เออ จากที่ตากฝน เรามาตากแดดต่อ นะ นี่แหละมันจะได้เป็นไข้มันจะได้เป็นหวัดกันนะ เออ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าจริงครับดูเห็นนะตรงโน้นนะครึ้มมาอีกแล้ว ผมเก็บเสื้อกันฝนไปแล้วผมก็ไม่อยากที่จะเอาออกมาใส่อีกนะ ถ้าฝนตกครั้งนี้ผมจะทำอย่างไรดี ผมคิดว่าผมคงจะฝ่าไปนะ เพราะว่าตอนนี้ตัวผมมันก็ชุ่มแล้วแหละนะ มันชุ่มไปด้วยเหงื่อนะครับ เปียกพอๆกับขับรถลุยฝนแหละ เพียงแต่ว่ามันเปียกแค่ตามตัวตามแขนตามไหล่นี่แหละ เปียกตามจุดที่มันไม่โดนอากาศ เพราะว่าเสื้อกันฝนของผมมันเป็นยางรัดข้อมืออย่างเงี้ยแล้วแล้วมันรัดทั้งตัวเลย นะฮะทำให้อากาศมันไม่ถ่ายเทอย่างที่บอกไปนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรนะ อุ้ยวันนี้ไม่เป็นเวลาเหรอเป็นไฟแดงเก่าเหรอ ทำไมอะทำไมตำรวจมาคุมป้อมวันนี้ ร้อยวันพันปีไม่เห็นมาคุมยกเว้นตอนเสด็จ เอาเหอะนะมัน มันคงจะเป็น หน้าที่นะ <laughs> ความจำเป็น ปล่อยแล้วไปเลย เอาขวาหลับจ้ะ บีบแตรใส่เขาเลยนะ เออมันหลับนั่นนะมันหลับ ขึ้นมาหน่อยแล้วกัน มันหลับหรือมันเล่นมือถือไม่รู้เลย ผมเกลียดมากเลยพวกเล่นมือถือนะครับขณะขับรถ ไม่ว่ามันจะ ขับรถอะไรก็ตาม ถ้ามันขับรถอยู่แล้วมันเล่นมือถือนี่ เฮ้ยผมไม่รู้สินะตัวโตกันแล้วคิดเอา คิดเอาเองเลย ผิดถูกแล้วแต่ตัดสินใจ โตโตกันแล้ว ขับรถได้นี่คือมันบรรลุนิติภาวะแล้วไง <laughs> มันมีใบขับขี่กันหมดแล้วอ่ะ หรือว่ามันไม่มีวะ ไม่รู้สิแล้วแต่เจ้านะ คิดว่าดีก็ทำเอา คิดว่าไม่ดีก็อย่าหาทำ แค่นั้นแหละนะไม่มีอะไรชีวิต แง่คิดต่างๆจอดนั่นนะจอดนั่นนะ เช็คเช็คเช็คมีไหมมีไหม ไม่มีนะอ่ะไปครับผม กลัวขวามานะมีคนไหม ว่างไป ไม่ไว้ใจนะ สิ่งที่เราไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าไม่มีเสมอไป เพราะฉะนั้น ความรู้สึกไม่แม่นเท่าตาเห็นครับ ในบางเรื่องนะ ตาเห็นแม่นกว่า เชฟโรเลตซาฟิล่านี่หว่า จอดเลย เอาให้ชัวร์ ไม่มั่นใจไม่ไป <laughs> โอ้สบายจิ๊บจิ๊บ ZX-6R สบายครับ กลัวแค่คนนี่แหละอย่างอื่นไม่กลัวหรอก วุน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  Don't think shut อะไรเนี่ย just do อย่าคิดแค่ทำใช่ไหม ไม่รู้สิ แปลมั่ว ไอไฟตรงนี้ยังไม่ซ่อมเลยนะนี่ข้างข้างหน้านี่ <laughs> ไม่รู้จะซ่อมเมื่อไหร่สงสัยรองบ นะอาจจะงบปีนี้หรืองบปีหน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้เขากินกันให้อิ่มก่อน อิ่มแล้วค่อยทำก็ได้ ไม่มีใครว่า Kawasaki เวลเคนนี่หว่า ผมก็บ่นไปเรื่อยนะ จริงเท็จอะไรก็ตัดสินใจนะครับ วุน แท็กซี่มาระวัง ยางมันใหญ่เว้ย บี เอ็ม นี่ข้างหน้ามานะผมไม่ไปนะข้างหน้ามา นั่นน่ะสองคันเลยเออสูซิ่งไปดิ สะดวกเมื่อไหร่ผมถึงไป ให้ บี เอ็ม นำไปก่อน <laughs> ออกมาเลยพี่ชาย ระวังด้วย ใจเย็นใจเย็น โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ มันก็เยอะแยะจริงๆนั่นแหละมาเปล่าเห็นจอดกันเนี่ยจอดไหม ไม่จอดว่างสวย รถเมล์เปิดไฟเลี้ยวครับแสดงว่าจะเทียบท่า ออกได้เลยอ้าวพระสงฆ์ ชิบหายแล้ว เออ ดวงไม่ดีครับ เลือกไม่ดี มันก็เกือบจะอัปรีอย่างนี้แหละ ผมซ้ายนะผมซ้ายนะ ผมซ้ายนะ แล้วค่อยก็ไปได้นะ มีคนลงไหมประตูปิดสวย จ้าเอไหม ไม่มีจ้าเอ โอ้โหเรียบร้อยฮะ อ่าถ้างั้นฉันไปนะ ถ้านายไม่ไปฉันไปเอง โอ้ชิบหายแล้วแค่ไปเรื่อยๆ <laughs> ถามว่าได้ไหมได้นะถ้าจะไปนะ ได้ถ้าจะไป ผมประเมินดูแล้วมันไปได้ แต่ตรงเนี้ยต้องออกแล้ว ไม่มีรถมา รถใหญ่นะ แต่มอไซค์มีอยู่แล้ว บทเขาจะมาก็มาได้ครับถ้าคนมันจะมา แปดสิบสองนะเออวินาทีเหรอ ได้ได้รอได้ไม่เป็นไร จอดนี่เลยรถยนต์มันมาไม่ได้อยู่แล้ว ยกเว้นว่าไอ้ที่มันเลยมา ตรงช่วงเว้านั่นน่ะมันจะออกมาอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง บุหรี่ เวยเอ้ย เจอบุหรี่อีกตูว่าตูจะแอบดีๆสักหน่อย เออ ยอมเป็นมะเร็งผิวหนังดีกว่าเป็นมะเร็งเพราะบุหรี่ สูบกันจังนะเผาปอดกัน ผมก็แช่งเข้าไปทั่วนะ <laughs> เขาก็คงบอกตูสูบตั้งนานแล้วเองเพิ่งมา แล้วมาบ่นนะมันก็จริงนะครับ แล้วแต่เขาเหตุผลเขาเหตุผลเรา เราบ่นไปเทื่อนะเหมือนเรื่องมันเกิดขึ้น แดดแรง เอ้ย เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ โอ้โหตูเพิ่งจะหนีมา แม่งขึ้นมาอีกไปนู่นเลยบุรี โอเคไฟเขียวครับ หวังว่าจะไม่ต่อท้ายกันอีกนะ ผมจะชิ่งหนีดีหรือไม่เดี๋ยวดูก่อนถ้าเขาขับเร็ว ก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องชิ่งหนีหรือว่า อะไรอย่างนั้นนะ ให้เขาไปเร็วๆเลยฉันจะได้ขับปกติสุข พอเจอบุหรี่แล้วมัน ไม่สุขไม่สุขใจ ผมเป็นคนเกลียดบุหรี่นะ ได้รับอิทธิพลหรือว่าอานิสงส์มาจากคุณแม่นะ ท่านแม่ของผมเป็นคนที่ไม่ชอบบุหรี่อย่างร้ายแรง ซึ่งผมก็เช่นกัน ไม่สูบไม่ดื่มนะ บอกเลย ดูโคตรเป็นคนดี แต่เรื่องจริงครับ ผมไม่สูบไม่ดื่มถ้าดื่มนะเคยนะในอดีต แต่สูบเนี่ยไม่มี แถวนี้ฝนตกด้วยหรือเปล่านะ รถเมล์ไปแล้ว นี่อะไรวะ ฟิตปังถังเช่า ไปเลยนะฉันเว้นให้อยู่ นะจอดเปล่า น้าไม่จอดใช่ไหม เฮ้ยฝนมาแล้วเว้ย ขอไปเด้อขอบคุณครับ มืดมาแล้ว เว้ยเอ้ย <laughs> สภาพอากาศไม่แน่นอนจริงๆ เอานะ เลื่อนกระจกลงหมดเลยเมาแอร์ใช่ไหม วัยรุ่นท่าอิฐว่ะ นนทบุรี มาแล้วครับมืดตื้อๆเลย ข้างหน้าจอดไหมวีโก้ข้างหน้า ระวังระวังมีรถตัด โอ้ทำไมท่อมันดังอย่างนี้วะ แบกไปได้ไงวะนะโคตรหนักเลย โอ้รถติดกระจุยกระจาย อย่าไปอย่าไปสวนสวนอย่าไป เดี๋ยวซวย อย่าไปอย่าไป ผมไม่สวนนะบอกเลย อันตรายเกินไป ไม่คุ้มชีวี มาแล้วฝน รู้สึกได้ครับถึงกลิ่นไอ ผมไม่รู้มันติดอะไรนะ เออ มันก็คงจะติดรถนี่แหละ อย่าไปคิดมาก <laughs> ติดอะไรมันก็คือรถติด เอาป้ารถวินไม่ใช่เหรอ ป้ายเหลืองเชียว นั่นมันสามล้อหรือวะน่ะ ธงชาติจัดเต็มมาก เสื้อพรพระนครเหรอเอ้ยตูเคยใส่ ผมเคยใส่เสื้อเนี่ยผมเคยนั่งท้ายรถอย่างนี้เลย นะ นั่งท้ายรถไปทำงานรับเหมาเนี่ยอย่างนี้เลยผมเคยทำนะครับเคยทำ ตอนนั้นทำอยู่แถวแถวสามย่านนะ ทำตึกอะไรสักอย่างหนึ่งแถวแถวหัวลำโพงนะครับ ไม่ใช่หัวลำโพงดิเขาเรียกอะไร ก็ไอ้สามย่านตรงนั้นแหละนะเคยทำอยู่แถวแถวนั้นนะฮะ เป็นงาน งานเอ <laughs> สนุกนะสนุกสนุกสนาน รถตู้เฮ้ยรถตุ๊กตุ๊กธงชาติไทย โอ้ ผมชอบรถน้าว่ะ รถสวยพี่ <laughs> รถสวยรถสวย อ่าเบนซ์อยากเข้าใช่ไหมอ่ามาเบนซ์มาเข้ามา ขอไปหน่อยนะ อ่า คิดว่าฝั่งโน้นมีอะไร อุบัติเหตุไหม โอ้ยแอร์กรุงทอง เกรงรอเลย วืด สรุปไม่เย็นนะฮะ คิดว่าคงเป็นเพราะ ไอ้รถฟอร์จูเนอร์บัง มีคนข้ามไหม ไม่มี ปุ๊ดปุ๊ดปิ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 ๊ด ผมว่าฝั่งนู้นมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ คนข้ามแล้วนะ เข้าตึกเราใช่ไหมคันนี้ นึกว่าพี่ดาบ เลี้ยวขวาไหมนะ ไม่เลี้ยวแฮะ <laughs> อ่า ไอ้เราไม่เจอรถไฟไว้วันนี้ ปกติเราจะเจอรถไฟนะ วันนี้ไม่เจอนะครับ รถไฟอะไรรู้ไหม รถไฟไอ้ตู้เก็บของนี่เลย มาเปล่าไม่มาไม่มีว่าง เหนื่อยแล้ว <laughs> คิดอะไรไม่ออก เออ เดี๋ยว ลืมไปว่ามันไม่ต้องกด ว่างหรือเปล่า ไหนไปดูดิ อืม คิดก่อนคิดก่อนอ่านี่นี่สหายผม เยี่ยม ขยับมิสเตอร์จอห์นแล้วใช้ได้เลยนะ เออ ถ้าผมเขียนผมจะมีโอกาสล้มไหม มีนะ แต่ถ้าขับเราก็เราต้องสตาร์ท แล้วขับไปแค่นี้ไม่เอาดีกว่า เข็นดีกว่า ไปลูก วูน แต่กุญแจนี่ก็โดนถังน้ำมันก้องแก้งก้องแก้งอยู่ เออ <laughs> ผมอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เสียน้ำเสีย กำลังไปเยอะเลย เวลาตั้งขาตั้งดูดีๆด้วย ให้มันมั่นคง แล้วค่อยเอียงรถ ให้ขาตั้งมันแตะพื้น นะครับ เอาละ ดูจากจุดแล้ว ผมต้องขยับมิสเตอร์จอห์นนะ มิสเตอร์จอห์น มิสเตอร์จอห์นมิสเตอร์จอห์นชวนผมไปเที่ยวพัทยานะครับ วันที่สี่ อ่า วันที่สี่เมษายน สองห้าหก เจ็ดนะครับ โน่นเลย อีกยาวไกล โอ้ เฮ้ยทำไมมันหนักจังวะ เราเอาขาตั้งเขาขึ้นนะระวังด้วย เยี่ย เยี่ยม อืม เฮ้ย โอเค ทีนี้ผมจะ อ๋อนี่เราไป ทำผ้าของมิสเตอร์จอห์นเขาเผยอ ผมจะใช้ ผ้าผืนเก่านะ ผืนสีขาวนะครับ คลุมก่อน จากนั้นค่อยใช้ ผ้าคลุมที่ผมซื้อมา คลุมทับไปอีกทีหนึ่ง เวลาคลุมต้องระวังด้วย ท่อไอเสียมันร้อนนะ เออ <laughs> นี่เป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับยอดนิยม ขายดิบขายดีนะ Honda ราคาถูก แถมได้สเปคดีๆใครมันจะอดใจไหว เอาเฮ้ยผมไปยกโชคหน้าเขาดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ นี่แค่นี้เองนะ ฮะ เอกุญแจผมอยู่ที่รถ นี่พี่หนุ่มนะครับรถพี่หนุ่ม เราจะเดินทางไปด้วยกันนะ พี่หนุ่มไป ลำตะคองเขายายเที่ยงกับผมมาแล้วนะครับ เราเดินทางกัน ร่วมกันมา ลำบากยากเข็ญมาด้วยกันนะครับ สนุกสนานนะ เป็นอะไรที่มันยอดเยี่ยมมาก จัดว่าดี ผมจะคุมผ้าก่อน อะอะไรนี่นึกว่าเตะอะไร เอียงรถไปนิดหนึ่ง ปึ๊บสวย กดลง หมุนทวนเข็มนาฬิกา สุดปุ๊บดึงขึ้น นะ ขอฝากหน่อยนะเออฝากเลย ขอบใจพูดเองเออเอง เออ มับ นี่ ชั้นแรก เหมือนเดิมครับจากนั้นเอา เจ้าไอ้ ตัวหนีบ ผ้าสีขาวผมยังคงใช้อยู่นะ ไม่ได้จากไปไหนนะนี่ กันทั้งรอยกันทั้งฝน นะนี่ ยุ่งยากหน่อยขั้นตอน แต่ไม่เป็นไร โอเคเอาละเดี๋ยวผมจะคุมผ้านะครับ ซึ่งมันอยู่ในกระเป๋านะผมต้องถอด เครื่องบันทึกเสียงและ สาย ยู เอส บี ต่างๆตรงนี้ออก เอาล่ะไว้เจอกันใหม่ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม